ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี ScreaM นะฮะ จากทีม เอ็ม เอส ซี Hearthstone นะครับผม ก็มาอยู่ในช่วงสอนเล่นกันนะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วของ Hearthstone เป็นปาโตยาวนะฮะ สอนเล่นเกม Hearthstone ในโหมดของ Battlegrounds ไปแล้วนะฮะ เป็นพื้นฐานของ Battlegrounds ทั้งหมดนะฮะ นี่ครับโหมด Battlegrounds ที่ปาโตยาวสอนไปนะฮะ แต่วันนี้นะฮะ <coughs> เราจะมาสอนเล่นในโหมดหลักของ Hearthstone นะฮะ โหมดที่เป็นโหมดแรกเริ่มที่ทำให้เกมนี้ดังขึ้นมาเลยนั่นก็คือโหมด Construct นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่เราจะไม่สอนพื้นฐานนะฮะ เราจะเอาใจคนที่เล่นมาสักพักแล้ว และเนื่องด้วยในโอกาสที่ว่าแพ็คใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ทำให้วันนี้ผมจึงต้องออกมาทำคลิปสอนเล่นใน deck deck หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ deck นั้นก็คือ Demon Warlock นั่นเองนะฮะ นี่ครับ Demon Warlock ข้อแรกเลยนะฮะก็คือมันได้ skin ฮีโร่ใหม่นะฮะ ผมก็เลยทำ ข้อสองก็คือมันมีเทพนะฮะ ทุกคนคงอยากเล่นเทพโบราณอยู่แล้วนะฮะ Old God นะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของยาชาร์จไปนะฮะสำหรับ Old God ใน deck นี้นะครับผม โดยเริ่มต้นเลยครับ จริงๆแล้วมันชื่อว่าทิกิตัสล็อกวอลล็อกนั่นเองนะฮะ แต่จริงๆมันก็คือ Demon Lock ครับ เพราะว่าใน deck ทั้งหมดนะฮะ จะเป็นการ์ดที่เป็น demon ทั้งหมดนะฮะ ไม่นับ spell นะครับ มีแค่ยาชาร์จนะฮะที่ไม่ใช่ demon โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ จากรายละเอียดของ deck นะฮะ ใบแรกครับ Demonic Study นะฮะสองใบครับผม Philosophy นะฮะหนึ่งใบครับผม Spirit Jailer นะฮะ อันนี้เราใส่ในเมื่อเราใส่ Spirit Jailer มาเราก็จะมีแพ็กเกจของ Soul Fragment อยู่ นั่นก็คือ Sociologist Malicia นะฮะ Void Drinker นะฮะ แล้วก็ Soul Shear อะไรก็ตามนะ Soul Fragment นั่นเองนะฮะ ก็ <coughs> ส่วนเราจะแนะนำการ์ดใหม่ที่ได้มาใน patch นี้กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีใบไหนบ้างนะฮะ patch นี้นะฮะ patch นี้มีที่ได้มาแน่ๆก็คือ อ่า นี่ครับ Free Admission นะฮะ ก็จะเป็นการจั่วการ์ดสองใบ แล้วถ้าเป็น Demon Reduce Cost โอ้แรงมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันคือ Arcane Intellect อะฮะ แต่เป็นจั่ว minion แล้วก็ลด cost เท่านั้นนะฮะ มันก็เลยเป็นใบนี้เสมอนะฮะ มันเก่งครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่ครับ buff แล้วก็ให้ Life Steal นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเก่าหมดเลยและนี่ครับการ์ดใหม่ครับ Cascading Cascading นะฮะ Disaster นะฮะ Disaster นะฮะ ก็นี่ครับต้องบอกก่อนนะครับแพ็คใหม่มี keyword ใหม่นะฮะก็คือ corrupt นะครับ corrupt ทำงานยังไงก็คือเล่นการ์ด เล่นการ์ดใบที่มีค่าร่ายสูงกว่าตัวมันนะฮะหนึ่งขั้นนะฮะมาหนึ่งขั้นขึ้นไปนะฮะเช่น drop สี่การ์ด drop สี่เราก็ต้องเล่น drop ห้า drop หกเป็นต้นไปนะครับผม มันก็จะ corrupt นะฮะซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปว่า corrupt เสร็จแล้วได้อะไรนะครับผม ต่อมาฮะ อันนี้เป็น Fire Breather นะฮะ ก็คือใบเคลียร์นะฮะ ไม่มีอะไรครับ เป็น demon ครับ เราต้องเล่น demon อยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่ Free Admission นะฮะ ต่อไปเป็นตัวทีเด็ดเลยครับ ทิกตัสนะฮะ ก็ความสามารถก็คือ remove การ์ดห้าใบบนสุดของกองเราทิ้งนะฮะ ฟังดูแย่นะฮะ แต่ถ้าตัวนี้ corrupt นะฮะ จะเป็นทำกับ deck ฝั่งตรงข้ามทันทีนะฮะ เราก็จะไม่พูดท่านทำเพลงนะครับ เราก็จะไปเล่นกันเลยนะฮะ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ deck Demon Lock อันนี้นะฮะ เป็น deck Control นะฮะ ก็คือเล่นตั้งรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วอาจจะใช้ติกิตัสในการจบเกมเผากองเขาทิ้ง หรือว่าก็แค่ยืนบอร์ดได้ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่า minion ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะ
All eyes shall be open, and the sleeping city shall awaken.
ติกิตัสเราเก็บ Demonic Study ไว้ใบเดียวนะ น่าจะเจอ Mirror Match
Welcome, my devoted chosen.
ไม่ก็สู่ Demonic Study วิธีการเล่นอันนี้ก็คือใครที่คิดทัสก่อนก็ชนะ Shark แต่เราก็ต้อง tempo ดีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น turn นี้เราจะไม่เล่นในนี่นะ เพราะ turn หน้าเราน่าจะเล่นในนี่อยู่แล้ว กดผ่านไป turn สามเราจะใช้ Free Admission นะครับ เพื่อหาติกิตัส
Sacrifice.
deck นี้เป็น deck control นะฮะ ตั้งรับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ เราน่าจะได้ tempo โอเค Free Admission นะครับ จั่ว minion สองใบ โอเคครับ ก็ โอเคอยู่ครับ เราก็ลงไปสักตัวหนึ่งนะฮะ เขาต้องเคลียร์ทีละทีละอัน ก็จะใช้ใบเคลียร์บอร์ดเคลียร์ทีเดียวหมดไม่ได้นะฮะ ส่วน Speed Jailer นี่เราผมยังไม่อยากเล่นนะฮะ <coughs> ผมยังไม่เสียเลือดเลย Soul Fragment มันเลยไม่ได้ value นะจากตรงนี้นะฮะ ใบนี้แทบจะไม่มีประโยชน์ในการเล่น matchup นี้เลย เราสามารถโยนลงไปทิ้งไปเฉยๆก็ได้ เพราะว่าทางด้านของเขาก็จะมี demon เหมือนกัน อาจจะเป็น turn หน้านะฮะที่ลงไปเฉยๆใจจริงผมก็อยาก tap อยู่เหมือนกันนะครับ
It's perfectly harmless.
เพราะว่าเราจั่วช้าเราเราก็ไม่เจอจิกิตัส ซึ่งเป็นตัว key ใน matchup นี้
The veil wanes.
ผมชอบ skin Warlock นี้มากเลยนะ ผมว่ามันสวย ไม่รู้ทำไม โอเคครับ เอาละเราจะฆ่ามันยังไงดี ผมคง tap ก่อน นี่ก็จะ copy นี่แน่ๆ นี่เป็น demon นะฮะ ผมใช้ study ลดไอ้นี่ได้ ใช้อีกใบเลยนะครับ
Is close at hand.
ประเด็นคือเราไม่มีทิกิทัส ทิคทัส
The veil wanes.
ต่อให้เกมนี้เราแพ้ เราก็ได้เห็น gameplay ของ Tickatus Warlock ถูกไหม เพราะว่าฝั่งนู้นก็คือ Tickatus Warlock เหมือนกัน
Hop in, the pit is churning.
โอเคครับ โซเชีย โอเคผมจะใช้ Dark Sky ตรงนี้นะฮะ ผมก็ tap ก่อน ผมจะยังไม่เล่น Spirit Jailer นะฮะ หรือเล่นเลยดีวะ ยังไม่เล่นนะ เพราะว่า Spirit Jailer เราอยากเล่นตอนที่ เขา Trigger Tickatus ตัวเองเสร็จแล้ว นั่นก็คือเขาต้องเล่น drop หก เหตุผลเพราะว่ามันมีโอกาสทำลาย Soul Fragment ทิ้งได้นะฮะ ฟรี Admission ละ หรือไม่แน่เขาอาจจะ Trigger Tickatus ทิ้งแล้วไปแล้ว เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาโจไวกว่าเราพอสมควร ผมไม่ค่อยได้ tap นะฮะ โอเคครับ ใช้ Soul Fragment ไปละไป ก็ใช้ใบนี้กับใบนี้นะฮะ เคลียร์
I brought enough for everyone.
ผมจะอยากเล่น Jailer อยู่อย่าง ผมยังเล่น Jailer แล้วนะฮะ เมื่อกี้เขาเล่น ตัวโหลด โอเคครับเขาพยายามเพิ่ม Soul Fragment เข้าไปใน deck Dark Skies อ่าผมจะเล่นตัวนี้เปล่าๆนะฮะ แท็บก่อนนะที เอาผมจะเล่นนี่เพราะเพื่อ tempo ดีไหม อืมผมจะเล่นนี่ดี จะได้ Void Lord เพิ่มหนึ่งตัว
It's perfectly harmless to me.
นี่ดีกว่าครับเราจะได้เล่น Void Lord เพิ่มหนึ่งตัว
It's perfectly harmless to me.
โอเคครับผมจะมีการในมือสิบใบ ก็เก้าใบ เพราะฉะนั้นผมจะ เคลียร์บอร์ดด้วยใบนี้ Philosopher นะฮะ แล้วก็เล่น Void Rigger ผมอยากเล่นจาแล็กซัสแต่ผมอยากเล่นกับทิกิตัสทิกาตัสเพราะว่า มาเลเซีย สามารถ School of Spirit สองทีได้ ผมแท็บ Nether ดีกว่า เดาว่าน่าจะหาติกาตัสไม่เจอทั้งคู่ ถ้าหาไม่เจอทั้งคู่ใครจวดทิกาตัสก่อนได้ก็คือ <coughs> น่าจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่าได้ยิงก่อนแน่ๆ โซมาเลเซีย อืม นี่ผมว่าผมแท็บ ผมต้องเล่นนี่ก่อน กันจวดโซแฟงเมน
Consume. I feed.
แท็บมาจะครึ่งกองละ ทั้งเซนเดมอน ฟรีแอดมิชชั่น ทิกาตัส ผมจั่วไม่ขึ้นเลย แย่อยู่ แย่อยู่ เนี่ยโซเชียเหรอ ถ้าชี้ เวทชี้เป้ามีใบเดียวคือโซเชีย
Hop in, the pit is churning. Hop in, the pit is churning.
เก็บทิกาตัสมาแล้วนะ ผมอาจจะเล่นจาเล็กซัสเลย
You face Jaraxxus, Eledar Lord of the Burning Legion!
ผมจะเล่นทิคทัสกับ Cascading Disaster เทิร์นหน้าแน่ๆ เด็กเขาไม่มี Burst นะ จั่วโซฟักแมนทิ้งไป
My brood will survive. It's perfectly harmless to me.
โอเคครับ ทิคทัส ยาชราส ไว้ผมเล่นผิด วาย ทำคลิปสอนแต่เล่นผิด เศร้าจุง รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้ครับ ตัวมันจะมีตัวทำลายเด็กอยู่
My deck is running out of cards! No! I'm out of cards!
งั่งจัดเล่นผิดเฉย
Put some soul into it.
ก็ประมาณนี้ครับ ติกาตัสวอลล็อก สนุกดีครับผม ก็ไปลองเล่นได้ครับสำหรับสาย control ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ลองไปศึกษากันดูนะฮะ มีวิธีเล่นเยอะแยะนะฮะ ถ้าเจอ deck aggro ก็เล่นตั้งรับไปนะฮะ ส่วนเจอ deck control ก็เล่นประมาณนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ